ปวดกระดูกปวดเข่าปัญหาที่เกิดได้กับทุกคน ปกติแล้วเราควรออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะคะ และหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำแล้วเกิดอาการปวด แต่บางอย่างก็เลี่ยงยากมากจริงๆค่ะ เช่น เราต้องทำงานนานๆ เดิน นั่งนานๆนะคะ หรือลุกนั่งผิดวิธี นอกจากจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านั้นแล้วนะคะ เราควรมีตัวช่วยที่ทำให้อาการปวดเราดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ วิตามินดีสามบวก เคสองนะคะ ของ Biothentic มีวิตามินดีสามที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย และวิตามิน เคสอง ซึ่ง เคสอง อยู่ในรูปเมนาควิโนเซเว่นหรือ เอ็ม เค เซเว่น เป็นหัวใจสำคัญในการลำเลียงแคลเซียมจากเลือดไปสู่กระดูก ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการกระตุ้นเซลล์ให้สร้างกระดูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันนะคะ เขานิยมใช้วิตามินดีสามร่วมกับวิตามิน เคสอง นะคะ เพื่อช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพกระดูกและหลอดเลือด หากใช้ร่วมกับซิงค์นะคะ ยังส่งเสริมกระบวนการสร้างคอลลาเจนและเนื้อเยื่อในการสร้างกระดูก นึกถึงวิตามินสำหรับกระดูกนะคะ นึกถึงวิตามินดีสามบวก เคสอง ของ Biothentic ค่ะ หาซื้อได้ที่ร้านยาชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือ TikTok Shop ที่หน้าโปรไฟล์บุ๊กได้เลยค่ะ